ตามอ่ะ
ถูกต้อง
ป้าป้าบนน่ะไม่มีทางชนะอู้หรอก วัวมันฉี่กันอยู่
พี่จิตผมสมัครดีสี่ไว้ทันไหม
ว้าว ไม่ทันไม่มีทีม
เข้ามาอีกทีเข้ามาอีกที
ก็มีมึงคนเดียว
เฮ้ยยังไม่
ใกล้แผนไงวุฒิไงเดี๋ยวมันก็ตามมาไอ้วุฒิ
โอ้ย
โอ้ย
มึงไม่ต้องตามมันมาเลยพอแล้ว
มึงเอาไปเลยเฮียมึงเอาไปเลยมึงเอาไปเลยสามคนนี้
เออไอ้แผนไอ้วุฒิมันบอกว่าเดี๋ยวมันตามมาช่วงดีสอง
อ๋อ
จบแล้ว
ไอ้วุฒิโทรมาแล้วเมื่อกี้
ไม่ให้มือตีอยู่ด้วยกันอีกอะ
ใครมือตี
วด
ไอ้วุฒิแต่แผนก็มือเฝ้าไม่บอก
ตีป่ะเอกเดี๋ยวหลบ ไม่ใช่มันฉลับแน่
ฮะ
ตีใช่ไหมเอก
อืม
ดูพี่เอกตีครับ ลูกกลางลุงหนัดบัง ถือครับ ไม่ตีหรอก จอดแน่ เขาตีเขาตีหวังจอดเลยของเอกตี ลูกลอยมาตรงมาก ป๊อกนั่นไงไม่จอดจอดจอดแต่อยู่นอกสนามเรียกไม่จอดครับอย่างนี้มันห่าง ป้าบนหมดแล้วเหรอ ป้าโยนทำไมโยนลูกทิ้งอ่ะ
เอ
บายบาย
อ สองแต้มอยู่
ที่สอง
สองอยู่โอกาเล่นเลยครับได้ไม่ได้ปล่อยมัน
อุยี่บับ
ขอบคุณครับได้แล้วโอ้
หนึ่ง สองป้าดูทำไมมันเจ๋งจังวะ
เกือบท่วมเกือบสุด
พี่ดำเข้ามาท่วม โอสามเลย คะแนนนำเป็นแปดศูนย์แล้วครับ เท่าไหร่ป้าบน ห้า อืม นี่ลุงหนัดเข้ามาครับ
แค่โดนหินอ่า
ตรงอยู่
แค่โดนเม็ด
มันไม่ตรงเฉยๆถึงอยู่ ป้าบนมา ป้าดป้าบนเลี้ยวมาเปลี่ยน
เฮ้ยเตะเปล่าวะ
โอ้โห สุดยอด
ใครก็ได้
ป้าบนชนขึ้นหน่อยดิ
โอ้ทำไมชนไปไหนนะ นี่สวยว่ะ
โอ้เกือบป้าบนเกือบเกือบ
ตีไปลั่นแน่ ไปที่ตีกันลั่น
เอกไม่กล้าตีเพราะว่ากลัวลั่นอ่า
ลั่น ไม่ลั่นก็ข้ามอ่ะ
ไม่ลั่นก็ข้าม อ่าดูครับพี่ชงจะโยน โอ้โยนลูกมาสวยครับไม่ถึง เพราะสนามนิ่ม โอ้เปลี่ยนได้เฉยเก่งแฮะ ดูพี่ดำจะตีจอด ดูพี่ดำลอยลงมาป๊อก เกือบครับ ป๊อก คัดเหลี่ยม ตอนนี้เอกเหลือสองลูก <laughs>
ตีอยู่แล้ว
ป๊อก ตีอยู่แล้วแต่แต่ตีออกต้องลุ้นโอ้เข้าโอ้ย
โอ้เล่นเลย
ได้หนึ่งครับข้ามหัวหน่อยหนึ่ง
จุดตกตัวเองอะ ได้ไม่ได้ปล่อยมัน เอาเล่นจุดตกตัวเองเลยครับ
โอ้เหลือจะทำไม่ได้สองเดี๋ยวอีกลูกหนึ่ง
สองอีกลูกนึงเหมือนเดิมเออไม่ต้องสนใจ
ไม่ได้ลูกนี้
โอเค
ตกไกล
มัน
ตอนนี้แต้มเจ็ดต่อหนึ่งคิดว่าประมาณนั้น
เล่นยากปะ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์โอ้เจ็ดศูนย์เลยเหรอ
แล้วแต่อาครับ
มันแน่เดี๋ยวตองมัน control กันยาก
ขอบคุณครับอาสวยครับ
ถ้าไม่
โดป้าบน
เราแก้ไป
สุดยอดอา เก็บแต้มได้ตลอด
แก้ยาก
ป้าบนเปลี่ยนทันที เปลี่ยน
เหมือนเดิมนะอาไม่ต้องสนใจเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอา
ที่หนึ่งเงินรางวัลเท่าไหร่
การเล่นไปเลยครับ
ได้เท่ากันหมดเลย
ไม่ไม่เข้า
รวมสองพันห้า อืมหมื่นหนึ่งอ่ะตีดี
ยังไงงง ผมไม่รู้เรื่องเลย
การเล่นไปโอ้
ก็จ่ายหมื่นหนึ่งก็รางวัลหมื่นดีละสองพันห้า
อ๋อ
ได้เท่ากันหมดใครชนะหนึ่งถึงสี่ก็หยุดนั่ง
สวยๆเอาไหมเอาไหม
ไม่ได้ลงมาเล่นดีสอง
ใจเย็นสมาธิเล่นคู่นั้นน่ะไม่
ให้พวกที่เหลือเล่น
เอาเข้านะไม่กัดกดนะ
ที่หนึ่งมาเท่ากัน
ใช่
สามลูกเลย
ไม่ถึงว่ะ
ไม่อุไม่ได้เป้าเป้าบนหนึ่งกินหกเลยป้าดเป้าบนเจ๋งเท
ถ้าพวกไปกี้เขาไปแปดแล้วใช่ไหม
นี่ดูพี่ดำตีคัดครับ
ต่อครับต่อครับ
สุดยอดเลยตีคัดลูกนี้แต่ไม่ตายโอ้ งอมาซบได้ไง
โอเคไปละ
หนึ่งกินห้ากินหกเลยป้าบนเก่งเก่งลูกนี้
จะพูดได้ไหม
ป้าวนเตรียมเข้าหลุยครับเขาบอกให้พูด
พูดได้ไหม
โอ้โห
บังคับให้อูเข้ามากเลยไม่ได้นี่บังคับให้อูเข้า
ดูดิ ทำท่าเข้าดีลูกเดียวไล่เขาไปหมดทั้งหกลูก พอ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 จะเข้าไอ้แต้ม โยนทิ้งเลย
หนูก็กะเล่นคู่นี้แหละแต่ว่าพอมันตกแล้วมันฉลับ
ฉันไม่ค่อยชอบคนพูดว่ะเล่นไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
นี่ปวดหัว
เขาพูดกับกล้อง
อ๋อเขามีมีแฟนเป็นใบ้
เป้าไม่ต้องไปมองมองลูกนี้ลูกเดียวเนี่ยสู้มาเลย
แกโยนไม่ได้อะ
ชนได้ดี
ดูพี่ชงจะเข้ามาครับจะทำแต้มได้กี่แต้ม ลูกเหลือสี่ลูกครับ
เออเห็นไหมน่ะเปตองแค่นั้นเอง
ตีเปลี่ยนครับ
รับสอง
ตีไม่ถูก มันเอาจริงๆมัน
ใจเย็น
มันถูกอยู่ลูกเดียว
ใจเย็นใจเย็นนะ
อ่าดูนะครับเอกจะตีตีเปลี่ยน
ไม่มั่นใจ
ปังโอ้
สองสองหรือเท่าไหร่ไม่รู้อะ ตีลูกเดียวสามเปล่า
ไปติดลูกดำด้วยปะล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันให้เขาดู
เหมือนจะติดลูกดำด้วย สองอะได้อยู่แล้ว
โอเคแค่สองเสียน้อยเสียน้อยโอ๊ะ
อืมถ้าตีถูกได้สาม
เสียน้อยเสียน้อย
ไปลงตีครับ
ตอนนี้ได้กี่แต้มแล้ว
ตีรับสาม
ไม่รู้ได้วัด
ตีรับสามว่างั้น
อาจจะได้วัดอยู่
สองอะได้แล้ว
ตี
อาจจะได้วัดเช็คองศาอยู่
วัดก่อนแล้วก่อนเข้ามาก็ได้
อาจจะได้วัด
เขาเขาเขา
เออมาดูฝั่งนี้เหมือนจะได้วัด
ป้าป้าไม่ต้องวัดวัดทีหลังเข้ามาเหอะเชื่อผมไม่ต้องวัด
เข้าไม่เข้าไม่ให้ตี
เชื่อดิเออเข้ามาเหอะ ไม่ตีเข้ามาเหอะไอ้สองมันได้แน่สองได้แน่ สองสองแล้วสองแล้ว มันยิงเยอะ
มันเยอะคนละมุม ให้วัดเอาลูกทีหลัง สองโอเคลูกสามวัดเอา
เย้
ลูกสามวัดหาตลับเม็ดมา
เอาครับ ลูกสามวัด
โอ้จริงๆด้วยพอผมหุบปากป้าวนเข้าดีเลย
อ้าวแม่งเป็น
นึกได้หุบ
ครับเลยครับไม่มีหลุดหรอก
โดนลุงหนัดเข้ามาครับ เบาไม่ถึง
ไม่เป็นไรอ่ะเล่นไปเล่นไปไม่ต้องสนใจ มันไม่หลุดหรอกเป็นเนิน โอเคแค่ไม่ตรง
โอ้ เหมือนโอ้ยจะเปลี่ยนด้วย
โอ๊ะเข้าก่อน เฮ้ยตีก่อนก็ได้เดี๋ยวมึงบางกว่ามึงลุกหรอก
ลายนี้สู้เลย เดี๋ยวผมจะกำหนดไว้นะ เดี๋ยวเอาไปเถอะ มามามา
ดูครับ
อย่าไปหลัง
หวานครับ
สู้ได้ไม่ถึงหรอก เป็นเนินส่ง ไม่ถึง
เฮ้ยไปหาลูกล่าง
ไม่ถึง
แหลมอีกนิดนึงแหลมอีกนิดนึง
ทำไม
โอ้มาปั้ง
สวยครับเสร็จแล้ว
โอ้โห
มันไม่น่าไปหาลูกล่างเลย
ป้าวนมาลูกเดียวกินห่ออีกแล้ว โอ้ป้าบนทำพิษเอก
อย่าให้ตกกลางไอ้ห่าเอ้ยฝังกลางเดิน
เอกตีแก่นออก ได้สี่แต้ม
นู่นนะ
เนี่ยสู้มาเลยแรง
ออกนู่นนะ
ลูกป้าบนเข้ามาครับ
หืม
ไว้
ไหวไหว
แกเข้าดีจะตายนะโอ้โห
อีด สองใบ
สองสามเลย ไม่ได้ครับแพ้สองใบสามใบด้วยมั้ง ดูเอกจะทำยังไง
เอาให้น้ำบนก่อนให้น้ำบนเลยก่อน
มาดูครับเขาจะทำยังไงลูกนี้ หืมจะลงลูกป่าบนเฉยเลย
ลูกเองอะสวยแล้วอู้
เข้าหาลาย
รู้ลูกเองอะสวยมาก
ไม่
จริง
ลูกเนี้ยหนูไปถูกแต่ว่ามันดันมาตก ตกใกล้ลุงไป
นี่กะวางลายล่างเฉยๆแม่งออกข้างเฉยเลย
ๆ drop ไปนะ drop ไปเลย
ดังมาวางข้าง
โอ้ข้อไม่ดีเลยไม่เหนื่อย
โอ้
ตีรับสอง
ตีรับสองก่อนอันดับแรก
เข้าบนเหลือไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
นั่นแล้ว
ก็เหลือสองใบครับ
ป้าบนหนึ่งกินหกสองรอบแล้ว
อืมสุดยอดน้ำบนเนี่ย
กินหกตรงไหนอ่ะ
ก็หกไงเองก็มาหกลูกหมดทุกคนอ่ะปักว้าว
สามได้ตอนไหน
สามเลยตอนเนี้ย
ติดดำไหม
ลูกตีได้ที่สองครับ
ติดดำไหม
สามสาม
อ๋อสามโอเค
เนี่ยสู้กับลูกขาวผมอะ
ลุงชงลากเป้ามา
ลูกเราไม่มีเลย
ไปอีกแล้ว
นี่ไงลูกดำนี่ไง
เฮ้ยอาวางแผนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ได้สามเมื่อกี้ได้
คุณอาวางแผน
สาม
อะไร
สามก็เป็นหกไล่มาเป็นหกต่อเจ็ด
ได้สี่ใบ ใบก็แหลมอยู่ตรงนั้น
โอ้โห
ได้
สี่
สี่ได้เหรอ ผมว่าไม่ได้นะ
ลูกลูกล่างได้วัดอีกนะ
แม่บนมาอีกหนึ่งกินหก
ห่างเป็นเซนน่ะ
โหมี
วัดน่ะ
มีทีมชาติวัยชราอยู่ไม่ต้องกลัวครับทีมนี้
ต้องให้เหลืองครับเซนเดียวก็ให้เหลืองแล้ว วัดป่ะแปลว่าคุณไม่วัดกัน
ไม่จังหวะหลุด
ใช่ป่ะ
ดีแล้วประบน
เออถ้ามีสองมิลเนี่ยคุณไม่ว่า
ไปประบน
นะลุงหนัดมาครับเปิบ โอ้เข้าดีด้วยลูกนี้ สุดยอด เปลี่ยน
ไม่ต้องถามไม่ชอบใครแซว
อันนี้อันนี้อันนี้ลุงหนัดเข้ามาครับ
เหมือนไหม
อือหือ บันไส้ ดูรูปตีวิดับ โอ้โห ตกหน้าเยอะ ถ้าเป็นดินแห้งโดนนะครับลูกนี้ ตรงนี้ลอยมา ปัง เป็นไงล่ะพี่น้อง
จี้ผม
พูดก็ไม่ได้
แรงอีกนิดนึงไม่เป็นไรครับ
เหลืออีกลูกหนึ่งนะชง
ไม่เป็นไรครับ
ฉันจะรอเล่นดี
สวยสวยฟังสวยแล้ว
อืม
ทีลาผมตีต้องพูดนะผมชอบ
อืม เวลา เวลาแม่บนเข้าเดี๋ยวผมเห่า แจกกันอย่างนี้แหละ
ของอาช่วยได้บานเลย
อันนี้พี่เอกเข้ามา
พี่ติแล้วที่เหลือซองที่เหลือไว้ผมนะ
เสียใจครับ
ผมจะมากวาดสนามตอนกลางคืน
อืม
กวาดให้
ตอนน้ำท่วมดิ
<laughs> ตอนน้ำท่วม เมื่อวานจะไม่ได้เก็บค่าแรง
ติดผมหรือเปล่าเนี่ย ติดผมนะ
ดูแม่งบอกเที่ยงเที่ยงถึงเอาเยี่ยแบตมึงได้หมดไง
ตกทั้งวันเลยวันนี้
แบตมึงได้หมด
พี่เอกตีครับ โอ้โห เต็มเม็ดเลย
เข้ามา
ไม่ถอย อยากบัง สองแต้ม
โอ้
หมดแล้วเหรอ อุ้ยแซงแล้วเหรอ
เราไปพวกมันจะเลยไง
หนัดมา มาดูครับ <laughs> ไม่ใช่ลุงหนัดได้เหรอ ป้าบนลำอยู่
ลุงพอใกล้ลุงก็เล่น
ป้าบนเข้ายี่เหล่ปะนั้นยังชนะลุงหนัดเฉยเลย นี่ นี่มึงก็เข้าหลุดเหมือนกัน อืม
ตกไม่โดนโดน ไม่ตกไม่โดนจุด ตกไม่หาลุงอ่ะเมื่อกี้ ไม่ไม่ลูกลูกนั้นหนูรอเป้าเผื่อเขาเกี่ยเป้าขึ้นมาทำไง เออ
ไม่ตาย
เพราะว่าเขาปกติเขาเขี่ยเป้าขึ้นอยู่อ่ะเห็นไหมเป้ามันฉลับ
ตาย ได้หนึ่งหรือสองป้าบน
แต้มเดียว สูสีแต้มสองอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวพาพา
อืม
ผมว่ารอบนี้อุได้แต้มอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง โอ้โห ว่าจะพาเอาสองแต่ได้แต้มเดียว
เอาสองแต่มันตกล่องก่อนลูกนั้นน่ะ
ตีครับตีครับตีรับสอง
หาเอ้ย โอ้โหลายไม่สวยเลยโอ้เอ้ยอยู่กับที่เลยลูกสอง
ต้องออกซ้าย
ใช่มันตกล่องก่อน
ถึงเกินมันถึงถึงเสียบพอดีไม่ตกเลย
<laughs>
ระยะตัวเอง
นานๆทำทีมุมไม่ได้เลย รีบมาก
ป๊อก เหลืออีกลูกหนึ่งเหลืออีกลูกหนึ่ง
เล่นแข่งดีกว่า พอได้แต้มแล้วไม่เป็นไรนะแปด
มาดูนะครับ
เสี่ยงเล่นกันดีกว่า
ดีแล้วครับ
ไม่มีลูกนี้
ไม่ไม่ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าเข้าเนี่ยสู้วันนี้เลย
เออมัน
ลูกคาง
ต้องสู้กัน ไม่ได้ทำ
ครับเข้ามาเนี่ย อย่าไปอย่าหย่อนนะครับสู้มาเลยเนี่ยเผื่อเผื่อมาตัดคู่บนนี้ เผื่อได้ชนลูกเราเข้าไป
นี่ครับ
ขนาดลุงทรงดอกยังเหมือนหนูเลยลูกแรกเลยหนูจะหนูจะเข้าหาลูกของลุงแหละแต่มันเลย
พี่ดำได้
เออ
ตีไม่โดน
สอง
ต้องไปเลยง่าย
เป็นเก้าต่อแปดใช่ไหม ตอนนี้คะแนนนำแปดต่อเจ็ด
เก้า
เก้าต่อแปด
มาเล่นนะอาไม่ต้องไปซีเรียสมันครับอาเล่นสนุกอา
ลุงนัดเข้ามาแปะ
โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลูกใหม่ไม่เป็นไรลูกมึงน้อยปล่อยมันครับ
อัลม โอ้
ทำไมอาไม่ต้องเล่นลูกนี้อาไปหมุนลูกนั่น
เป็นเพราะผมจริงๆอ่ะ พอผมหุบปากป้าบนเข้าดีเลยอ่ะ ลุงนัดเข้ามา
โอเค
น่านไงเกือบเปลี่ยน
ยอดยอดยอด แค่นี้ก็ดีแล้ว
เออไม่ตายครับบนอยู่
บ้าเอ้ยโดนเสียบไม่เต็มว่ะ
วนอยู่วนอยู่
อืม
ปะ สามคะแนนเต็ม
ตรงดินเยอะลูกแรกเสียบดินมากอะไม่ถึงลูกแบบนี้
สี่คะแนนเต็ม
เหรอ โอเค
สี่คะแนนเต็ม
เหรอ เนี่ยเหรอแล้วว่าทำไมไม่ไป
สู้สู้เนี่ย
ผมคิดว่าโดนดินก่อนนะนะ
ครับอ่าสู้หาลูกเขาเดียว
ไม่ซีเรียสได้ก็ได้ แต่จะตกเรา แต่เองไม่ต้องหาพ่อนะเดี๋ยวงูหอกเชือก
ตีเปลี่ยน
ดันไหม
ดูเอกตีครับ โอ้โหสอง
แต้มเดียว
แต้มเดียวครับ ลุงหนัดคุมหน้า
ครับกล้าเล่น ไม่ต้องคิดมากครับส่งเราอะ
ปุ้มโอ้ยวัวเขาดีว่ะ
ถึงบอกว่า
ต่อต่อ
ต่อนิดนึง
ยังยังเหมือนเดิมเหมือนเดิม การเล่นไปอย่างเดียวแต้มเดียวอยู่
โอ้โห แต่มือไม่แต่จะชกผมเฉยเลยดูดิขนาดนี้เนี่ย
อีกสองใบอยู่ เขาต้องทางสามอะ
ทีมชาติวัยชราครับ นี่รอบนี้พลาดทีมชาติไปแล้วที่ขยันซ้อมอยู่นี่ <laughs> เผื่อไว้ชาติหน้าจะไปติดทีมชาติไหม
เตะป่ะโอเคไอ้เหี้ยลุกข้างบนเว้ยอ่า
โอ้ยอู้เข้าดีวะ ดูดูจะได้แต้มหรือไม่อยู่ที่ลูกตีเอกนะครับ
สวยมากอู้ตรงนี้ อะไรเป็นก็เป็น
อ่านะครับ ดูนะ ชง นั่นไง
แต้มเดียว
ยังแต้มเดียวอยู่
ไม่นะ
หาลุงธงนะเมื่อกี้
คุมสามนะชงต้องเข้าอย่างเดียว ตอนนี้แต้มเท่าถ้าได้อีกแต้มหนึ่งก็เป็นสิบ
หนูกะหนูกะเสียบลูกลุงธงเลยแต่มันไม่มา
ยังยังอ๋อ อ๋อจะแช่งเหรอ เหรอ
โอ้ยกูว่าที่ขอกินนี่อู้ยัดเขาในโพดกูว่ากล้ากิน
อย่าไปสู้เยอะนะได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอา
โอ้ยนั่นไม่กลัวกลัวไม้อ่ะมันยัดเข้าไปในลูกคอเลยอ่ะ แต้มเดียวเก้าเท่า อ่ะดูต่อครับ
โอ้โอ้เข้าก่อน เข้าโอ้ก่อนครับ ถึงเลยโอ้ที่เราเคยเล่นน่ะ
อันนี้ปีใหม่มาเนี่ย
หลุดช่างมัน อย่าสูงมากนะ
พีเอสเข้ารอบยังพีเอส
ไม่ถึงว่า
พีเอสเข้ารอบยังเนี่ย
ตกเลยพี่รออะไร
ไม่ได้ไม่ได้
ว่าจะให้มันกิ้งมัน
ไม่ได้ไม่ได้มันนึบ
โอ้โหพี่พี่พี่สิทธิ์
ทำไม
อย่างนี้ทั้งนั้นเลยแล้วอะไรไปเข้า
พีเอสอยู่กับใครนะ
พี่จอยพี่ไมค์
อ่ากิ้งมาได้
ใครเข้าสายนนท์
ยังเลยนะ
ก็กะว่าจะให้มัน
เหรอ
มันคันบ่ายสอง
ไม่ได้มันต้องถึงนี่เลยที่ตีนั้นแหละ
เอ้ยเข้ายัง เข้าแล้ว
แต่มุมไม่ต้องสูงมาก
ไม่ดีสองนะ
เอาแหลมนิดนึง เนี่ยอย่างเงี้ย
นี่ได้ประบวนมาเนี่ยอย่างนี้เนี่ยดูดิขนาดมิเกยังเข้าได้เลย
เออแหลมอย่างเงี้ย
ไม่
ได้
ไม่ต้องกลัวเลย
นี่สายนี้ป้าบนเล่นคนเดียวนะเนี่ย
เดี่ยวไหม
ไม่เอาไม่เอาเล็งลูกนี้เลย
เดี่ยวไหม
ได้
เล็งลูกนี้
เดี่ยวไหม
เมื่อไหร่
มันแบกออก
อ้าว
ยังไงก็ไม่ออกลุง
แล้วแม่จะเสียใจ
เล่นเต็มที่
พอผมว่าปากก็ไม่ได้
ได้ได้ไม่ปล่อยมันอ่ะปล่อยมัน
เชียร์บอกเข้าดีก็ว่า
ปล่อยไหลแรงๆ
โอ้เตะ
โอ้โห
ไปทางนู้น
นี่นี่ แรงๆเลย
ไปหาลูกหนูเลย
มานี่เลยนี่เลย
พี่อูเข้ามาลูกเดียวเหรอ
อืมให้เขา
เข้ามาลูกเดียว
ไลายเก่า
โอ้โห
โอ้ย เนี่ย
ไลายเก่า
เหนือไหมเหนือไหม
เขาเล็งไว้แล้วก็คำนวณไว้แล้วอ่ะ
สู้สู้ลูกบอลหน่อย
ป๋าคำนวณไว้แล้วว่าต้องชนเข้ามาเปลี่ยนเว้ยอะไรอย่างงี้
เออ สุดยอดแล้วอ่ะสิบสี่ได้รัน เหรอ
ดีแล้วให้พี่เจเข้ามาเนี่ย
เมียด้าเปล่าเนี่ย
ตีเปลี่ยนไม่ตีอ่ะ
แม่งดึงหาลูกพุกเหรอ
ตีเปลี่ยนต้องตีก่อนนะ
สู้ให้ถึงเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวหลุด
เก้าเท่าเก้าเท่า
โอ้ย
อืมแต่ไอ้แต่ล่าง
ตัดบนเหรอ ตัดนรกเหรอ
เออแพ้เข้า
ชงเข้ามาโอ้โห
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้เสียบเลยแหลมนะเอาแหลมนะโอ้
โดนคืน
แล้วชนมาชนมาดีด้วยนะชนแล้วเข้าตัวเองเข้ามา
เออโอ้ใจเย็น
เก้าสอง
เดี๋ยวมึงครับอู้อ่ะ เดี๋ยวมึงครับอู้
คอยดูฮะ
อืมมันต้อง
ลูกนี้เป็นลูกป่าผมพี่พี่ดำชอบตีตีถูกก็จอดทันที
ตีไม่ได้เดี๋ยวค่อยเข้าอ่ะ
โอ้โห
โอ้เลย
วิจารณ์ผิด
ใส่ไปเลย
สงสัยป้าวนลงมนไว้แล้วพี่ดำตีไม่ถูก
โอ๊ยทำไมมัน
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงครับ
ไม่ไปอีกแล้ว
เก้าต่อเก้าแต้มนะครับรอบนี้
มันไม่ไปเฉย
พี่ดำจะคุมครับลูกนี้ ครบ
เอา
เรียบร้อย
โดนกินแน่ๆเลยชิบผง
ตีไม่ได้นะนาชง
ได้ฉลับ
คุมสามลูก
ของหนูตกนี่ของพี่ตกนั่นตกนั่นวิ่งเออ
เดี๋ยวตกเข้าไปหาเขาแล้วล่ะ
ใช่
มันได้ฉลับเหลือเกิน
เอกจะเข้าเกมครับเอกจะเข้าเกม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็เล่นดีต่อ
โอ้โหเข้าได้จริงๆด้วยโอ้สุดยอด
เกมครับ